13.6-26 โอตานิเข้าเพิ่มอีก 1 คู่นะคะรหัสสินค้า 681 นะ สนใจโทรหาน้ำตาลแจ้ง 681 ได้เลย ตัวนี้ยางหลังรถแทรกเตอร์ 45-51 แรงม้านะคะ โอตานิรุ่น F35 นะคะ เนื้อยางก็ยังดูดีนะคะ เนื้อยางยังสดอยู่เลยนะ เนื้อยางยังสดนะ ตัวนี้จะมีตำหนิ 1 จุดนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมกันอีกทีนะ เดี๋ยวขอแจ้งราคาก่อนเลย คู่นี้ขอปล่อยที่คู่ละ 6,300 บาทส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ มารับเองหน้าร้านได้ก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้อีกนะคะ ตัวนี้ 6,300 บาทส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางเนาะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ดอกก็พอได้นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมตำหนิเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้นะ ตำหนิตรงนี้นะคะ ด้านในมีการปะไว้นะคะ ปะสตรีมไว้ด้านในนะคะ ก็พี่ๆท่านใดรับได้ไม่ซีเรียสเนาะ รับน้องไปใช้งานได้เลย 6,300 บาทนะคะ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง หรือมารับเองหน้าร้านกันก็ได้เนาะ แล้วก็ลดให้นะคะ อย่างที่แจ้งไป เบอร์โทรศัพท์ 0619169691 นะคะ หรือแอดไลน์มาเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ 13.6-26 หน้ากว้าง 13.6 นะคะ ขอบ 26 ผ้าใบหนา 6 ชั้น ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร สนใจก็โทรหาน้ำตาลได้เลย แจ้ง 681 นะ